เหตุการณ์ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือบ้านหลังหนึ่งที่เกิดไฟลุกไหม้สิ่งของต่างๆอยู่ภายในบ้านจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงได้นะคะขณะที่การนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วบอกว่าสามารถที่จะหาสาเหตุที่เกิดขึ้นได้ก็กำลังตกเป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านอาจจะฟ้องร้องในข้อหาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ
ตำรวจเรียกเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุไฟลุกไหม้สิ่งของภายในบ้านที่จังหวัดพัทลุงเข้าสอบสวน หลังจากมีคลิปวิดีโอของทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 บันทึกเหตุการณ์ภายในบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมา ในขณะที่เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นบนกองผ้า พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากการกระทำของบุคคล ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ ในเบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใดกับเจ้าของบ้าน เนื่องจากยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ว่าไฟที่ลุกไหม้ขึ้นภายในบ้าน เกิดจากสาเหตุใด นอกเหนือจากการพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าของบ้านให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยทักษิณว่าอาจจะดำเนินการฟ้องร้องต่อสื่อมวลชน ที่แอบติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบ้าน โดยไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงเผยแพร่คลิปวิดีโอออกสู่สาธารณะ โดยมีเนื้อหาที่อาจเข้าใจได้ว่า คนในบ้านเป็นผู้จุดไฟเอง ซึ่งทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยคนในบ้านยังยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้จุดไฟตามที่มีการตั้งข้อสังเกต นักวิชาการสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะ แสดงความเห็นต่อการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน ว่าการนำเสนอถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์ลักษณะนี้ ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของสาธารณชนเป็นสำคัญ
จริงๆมันเริ่มต้นจากความสนใจของประชาชนทั่วไปที่ดูข่าวเรื่องนี้แล้วก็สงสัยว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับจริงๆนะเรื่องเหนือธรรมชาติหรือว่าเหตุการณ์ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นปกติแล้วในทางวิชาชีพสื่อมวลชนเนี่ยอนุญาตนะครับอนุญาตให้มีการตั้งกล้องได้ปกติการตั้งกล้องเกิดขึ้นในหลายกรณีเช่นกรณีแรกก็คือข่าวคอร์รัปชันทุจริตนักการเมืองข่าวที่ส่งผลต่อ ประชาชนโดยทั่วไปอันนี้ตั้งกล้องได้แน่นอนนะครับแอบตั้งกล้องได้กรณีที่2คือการทดลองเรื่องลี้ลับนะเรื่องที่เหนือจริงทางธรรมชาติหรือเรื่องที่อาจจะเข้าลักษณะโกหกหลอกลวงความเชื่ออันงมงายนะครับเรื่องที่3ก็อาจจะเป็นพวก แอบ การตั้งทดลองทางวิทยาศาสตร์การปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบางอย่างนะครับเรื่องอันที่4นี่อาจจะเป็นเรื่องของรายการตลกรายการประเภทแอบถ่ายหลอกให้ตกใจเล่นนะซึ่งรายการบันเทิงก็ชอบทำอยู่นะครับอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์นะการเปิดโปงขบวนการทางอาชญากรรมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลักษณะ 4 5 6 เรื่องนี้ในทางวารสารศาสตร์เนี่ยอนุญาตนะอนุญาตให้แอบถ่ายได้ โดยมีหลักการข้อที่1ก็คือต้องชั่งน้ำหนักของประโยชน์ที่ผู้ชมจะได้รับ
แต่หากถามว่าสื่อมวลชนสามารถแอบตั้งกล้องบันทึกภาพเพื่อหาข้อมูลและพิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อนการนำเสนอข่าวได้หรือไม่ นักวิชาการด้านสื่อสาธารณะระบุว่าสามารถทำได้แต่ต้องเป็นไปตามหลักจริยธรรมของวิชาชีพ
วิธีการที่ดีที่สุดนะก็คือว่ากองบรรณาธิการต้องชั่งน้ำหนักว่า 1. คลิปนั้นนะแอบถ่ายแล้วเนี่ยนะเป็นประโยชน์สาธารณะหรือเปล่านะครับ 2. การทำข่าวของสื่อมวลชนเนี่ยใช้วิธีการอื่นไม่ได้จริงๆแล้วนะวิธีการอื่นๆเนี่ยไม่ได้แล้วต้องใช้วิธีการแอบถ่ายเป็นวิธีการสุดท้ายต้องตอบคำถามสังคมไม่ได้ 3. สื่อมวลชนต้องบอกประชาชนว่าเรื่องนี้เราแจ้งกับกองบรรณาธิการแล้วนะครับ 4. หลังจากถ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับจะต้องแจ้งตัวเจ้าของผู้ปรากฏตัวหลักในคลิปก่อนนะครับว่าขออนุญาตออกอากาศได้ไหมนะครับ 5. ออกอากาศไปแล้วเนี่ยต้องเบลอคนที่ไม่เกี่ยวข้องถ้าทำได้ครบ5ข้อผมว่า ก็ยังคงทำข่าวได้นะครับแล้วก็ยังคงรักษาจริยธรรมวิชาชีพได้อยู่
การตรวจพิสูจน์เหตุไฟลุกไหม้ภายในบ้านหลังดังกล่าวยังคงเดินหน้าต่อ ซึ่งในวันนี้นักวิชาการคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณได้รับการยินยอมจากเจ้าของบ้าน ให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 11 ตัว ทั้งภายในและภายนอกตัวบ้านเพื่อเฝ้าสังเกตการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง ไปจนถึงการติดตั้งเครื่องมือตรวจพิสูจน์ทางเคมีเพิ่ม เพื่อการพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริง
คำตอบข่าวที่เราค้นหาคืนนี้เหตุการณ์เพลิงไหม้เกือบ
ล่าสุดมีการยืนยันจากผู้ผลิตรายการห้องข่าวช่อง
200 ครั้งในรอบกว่า 1 เดือนที่ผ่านมาของบ้านหลังหนึ่งที่
8ว่าทำงานบนพื้นฐานจริยธรรมสื่อ
จังหวัดพัทลุงครับ
ไม่มีการแอบถ่าย ทุกขั้นตอนได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน โดยทำหน้าที่สื่อในการหาคำตอบบนโจทย์ที่สังคมสงสัย โดยให้คนดูเป็นผู้ตัดสินใจ